จากที่เราเตรียมของไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนตกทุกคน แรงมากครับเพิ่งหยุดไปตะกี้ครับ ตั้งกระทะเลยนะครับ เราก็จะใส่ตัว น้ำมันกากหมูแล้วนะครับ เราจะรวนตัวน้ำมันกับตัวพริกแกงให้มันหอมก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับใช้ไฟปานกลางนะครับ เพราะเดี๋ยวตัว พริกแกงเรามันจะไหม้นะครับ ใส่ตัวน้ำมันไปแล้วผมจะตามด้วย ตัวพริกแกงนะครับ เราก็รวนตัวพริกแกงกับตัวน้ำมันที่เราใส่ไป ให้พริกแกงเหลืองหอมเลยนะครับ เรื่องความเผ็ดนี่ เพื่อนๆใส่ตามที่เราชอบเลยครับแต่วันนี้ผมจะเอาเผ็ดไม่มากนะครับ ใส่พริกแกงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตัวปลาหมึกเราเนี่ยจะใช้ประมาณครึ่งโลนะครับ ตอนนี้ตัว พริกแกงเราเหลืองหอมแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ตัว ปลาหมึกนะครับ ผมเอาไปล้างทำความสะอาดนะทุกคนแล้วก็บั้งนะครับให้มันสุกง่ายๆนะครับ ส่วนตัวปลาหมึกพวกนี้ มันจะมีเขาเรียกว่าแกนกลางนะทุกคน เราล้างแล้วก็ดึงออกนะครับ อันนี้ผมล้างในตัวน้ำเกลือนะครับขยำ 3-4 รอบนะครับ แล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ที่บั้งเนี่ยคือตัวปลาหมึกมันก็ได้สุกง่ายนะครับ ตอนนี้กลิ่นพริกแกง หอมมากครับ แล้วตัวปลาหมึกมันได้สุกไวอยู่แล้วนะทุกคน เมนูนี้แบบทำง่ายมากครับ ใส่ตัวปลาหมึกไปแล้วผมก็จะตามด้วยตัว พริกจินดาแล้วก็พริกใหญ่เราเลยนะครับที่เราหั่นไว้ เพิ่มความหอมและสีสันนะครับ ส่วนตัวพริกจินดาเนี่ยมันจะมีความเผ็ดอยู่แล้วนะทุกคน เราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ผมจะใส่ตัวน้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลนิดนึงนะทุกคน กระชับรสชาตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ผงปรุงรสเรานะครับ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเลยครับ ที่ผมใส่ตัวพริกสดไปด้วยเนี่ย มันก็จะมีความหอมเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนการล้างปลาหมึกนี่เพื่อนๆสามารถล้างในตัวน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมล้างใน น้ำเกลืออีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ขยำ ล้างน้ำเปล่านะครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบน้ำเยอะก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดกระทะมันจะไหม้นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอา น้ำประมาณนี้นะครับขลุกขลิกนะ เพราะว่าตัวปลาหมึกมันก็จะมีน้ำออกมาเรื่อยๆนะเวลาเราผัดนะครับ ตัวนี้กลิ่นหอมมากครับ ผมจะใส่ตัว ถั่วฝักยาวให้ทุกคน เมนูนี้เราเรียกว่าอะไรดี ผัดถั่วฝักยาวใส่ปลาหมึกนะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวเยอะกว่านะครับ <laughs> คลุกเคล้าให้ ตัวถั่วเราเกือบสุกเลยนะครับ เราจะมาชิมรสชาติกันทุกคน ตัวถั่วจะมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ตัวปลาหมึกของเรา ที่ใส่ไปนะครับ กับตัวถั่ว สุกแล้วทุกคน น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัวน้ำมันจะออกมาจากตัวถั่วฝักยาวแล้วก็ตัวปลาหมึกที่เราใส่ไปนะครับ แต่ตัวนี้กลิ่นพริกแกง กับกลิ่น พริกสดที่เราใส่ไปนี่หอมมากทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันครับ เข้มข้นครับ เผ็ด นำครับ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มตัดหวานนิดๆนะครับ จากตัวน้ำตาลแล้วก็ตัวผักที่เราใส่ไปนะครับ เอาประมาณนี้นะทุกคน ส่วนเพื่อนชอบน้ำเยอะกว่านี้ก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะครับ แต่ผมจะเอาประมาณนี้พอนะครับ ปิดท้ายนะครับ ความหอมจากตัวใบมะกรูดเรานะทุกคน ใส่ตัวใบมะกรูดมานี่ กลิ่นหอมมากครับ ส่วนตัวผักนี่เพื่อนๆชอบทาน สุกกว่านี้ก็ เคี่ยวนานกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ให้มันมีความกรึบๆนิดนึงนะทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ ตอนนี้เมนูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน จะเรียกว่าตัวปลาหมึกผัดถั่วฝักยาวก็ไม่ได้นะครับ เรียกว่า ผัดเผ็ดถั่วฝักยาวใส่ตัวปลาหมึกดีกว่านะเพราะว่าตัวปลาหมึกมันแค่นิดเดียวนะครับวันนี้ใช้ถั่วเยอะครับ อยากทานผักเยอะๆทุกคน มาลองดูครับตัวปลาหมึกกับตัวถั่วเรา ตัวปลาหมึกผมเอาไปขยำน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเปล่า 3-4 รอบนะครับ ถึงจะเอามาทำอาหารนะครับ ไล่ความเค็มมันออกนะทุกคน หอมกลิ่นพริกแกงที่เราใส่ไปนะครับ ตัวถั่วมันจะให้ความหวานนะครับ กับตัวปลาหมึกเนี่ยมันจะมีความเค็มทุกคน เวลาปรุงอย่าไปปรุงเยอะนะครับ นี่มันจะเค็มเกินไปครับ ตัวปลาหมึกยังกรอบอยู่ทุกคน โอ้ กินไป2คำครับ ความเผ็ดเริ่มมาครับ เพราะผมใส่ตัวพริกจินดาตัวพริกอ่อนไปด้วยนะครับ ตัวถั่วยังเหลือความกรอบอยู่นะครับ กินแล้วหยุดไม่อยู่ครับ เดี๋ยวลองปลาหมึกกับตัว น้ำเครื่องแกงเราอีกหนึ่งคำนะครับ กลมกล่อมทุกคน แล้วเมนูนี้ผมปรุงไม่ได้เยอะนะครับใส่แค่ตัวน้ำปลาเพิ่มความเค็ม แล้วก็ตัดน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ตัว ผงปรุงรสไปนิดนึงนะครับ แค่นี้พอครับน้ำมันหอยไม่ได้ใส่ครับ เอาแบบ มันเป็นอารมณ์คล้ายๆว่าแกงป่าทุกคน เวลาเคี้ยวถั่วแล้วก็กินน้ำแกงไปด้วยเนี่ย มันจะมีกลิ่นตัวใบมะกรูดเราเพิ่มขึ้นมานะครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถใส่ตัว พริกไทยอ่อนไปด้วยก็ได้นะครับถ้าคนชอบความเผ็ดร้อนมากกว่านี้นะครับแต่นี้ผมแบบ เอาซอฟต์ๆแบบตอนเย็นทุกคน นะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้ ส่วนตัวผักเนี่ยเพื่อนๆสามารถ ใส่เยอะใส่น้อยตามที่เราชอบเลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับตัวปลาหมึกเรามีความเค็มอยู่แล้ว ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ เวลาปรุงก็จะใส่ รสชาติเค็มเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็ม ขึ้นไปอีกนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆไม่ตัดหวานไม่ชอบทานหวานไม่ต้องตัดหวานก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมตัดให้มันมีความกลมกล่อม ส่วนตัวพริกแกงแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเค็มจากกะปิอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความหอมโดยตัวพริกอ่อนพริกจินดาที่เราหั่นไว้นะครับ แซ่บครับทุกคนเมนูนี้แล้วก็ทำง่ายที่สุดครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ